สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไอซ์ประกาศชัดไม่ขอพูดถึง บอลจากกรณีที่ทางด้านบอลเชิญยิ้มได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉหลังหายจากติดโควิด -19 ซึ่งเจ้าตัวโดนมองว่าเป็นคนนำเชื้อมาแพร่ให้กับน้าค่อมชวนชื่นจนเสียชีวิตและโดนมาว่าแอบไปเที่ยวผู้หญิงและติดมาจากคลัสเตอร์ทองหล่อจนทางด้านไอซ์ ณพัชรินทร์ปรีดากุลลูกสาวน้าค่อมนั้นโกรธหนักถึงขั้น unfollow เลยทีเดียวและทำเอาตอกย้ำข่าวลือว่าทั้งสองฝ่ายยังมองหน้ากันไม่ติดเมื่อทางด้านไอซ์ ณพัชรินทร์ได้เปิดให้ชาวเน็ตถามคำถามได้คนละหนึ่งคำถามในอินสตาแกรมซึ่งงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าบ้านไอซ์กับพี่บอลไกลกันไหมคะอยากให้มีกิจกรรมด้วยกันสักคลิปค่ะซึ่งทางด้านไอซ์ ณพัชรินทร์ก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าไม่ดีกว่าจ้าช่วงนี้ต้องระวังกันทุกฝ่ายค่ะล่าสุดได้มีโอกาสสัมภาษณ์ไอซ์ ณพัชรินทร์เจ้าตัวก็ถูกถามถึงประเด็นบอลเชิญยิ้มแต่ทางไอซ์ ณพัชรินทร์เพียงตอบกลับมาสั้นๆว่าไอซ์ขออนุญาตไม่พูดถึงคนอื่นนะคะพี่เข้าใจหนูใช่ไหมตอนนี้ก็โฟกัสที่ครอบครัวก่อนอย่างเดียวเพราะว่าสัมภาษณ์ไปก็ร้องไห้อย่างที่เห็นค่ะเหมือนเราเห็นคุณพ่อทุกวันเพราะคนก็แท็กมาหาทุกวันก็ยังไม่ค่อยแกร่งได้สักทีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ